อน สอง อะไรที่เราพูดถึงรวมไปถึงบริบทของโรงเรียนด้วยนะถ้ามันดีนะบางคนมีบริบทโรงเรียนบางคนมีปราชญ์ชาวบ้าน นะอย่างคุณครูที่สังคมสังคมศึกษาสมุทรปราการแกก็เอาวัฒนธรรมประเพณีของอันนี้เข้ามาด้วยไปศึกษาครูสอบถามครูแล้วก็ได้ได้อะไรของเขานะมาแล้วก็มาใส่ในเนื้อหาก็ได้ ฉะนั้นเนี่ย มันต้องมีมันต้องมีหลักการสักสองหลักการที่มันตรงกับตัวแปรตามตัวนี้ด้วยก่อน พอพอเข้าใจตรงนี้อยู่เนาะฉะนั้น อันดับแรก ฟันธงตัวนี้ก่อนฟันธงตัวแปรตามไม่ได้ก่อนอย่ากว้าง ถ้าบอกว่าการคิดวิเคราะห์โอเคนะครับ แต่การคิดวิเคราะห์ทำไมมันถึงการคิดวิเคราะห์ล่ะ ต้องมีที่มาอย่างของคุณครูนี้เขาถามว่าเขาไปสัมภาษณ์ไปสอบถามครูมาแล้วพบว่า ทักษะนี้มันตก มันมีที่มานะเราก็ต้องดูเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมถึงคิดวิเคราะห์ออกจากการไปค้นงานต่างๆหรือผลงานของเราที่เราย้อนหลังสามปีย้อนหลังพบว่าอันนี้มีปัญหาต้องมีต้องมีงานตัวนี้มาประกอบแค่นั้นเอง พอมันได้เสร็จปั๊บเราค่อยขยับไปพวกตัวนี้ แต่แน่นอนครับ Active Learning ทุกคนอาจจะต้องใส่เพราะว่าจากยุคนี้ Active Learning ต้องมา กลุ่มร่วมมือ ก็ต้องมายุคนี้ต้องทำงานเป็นกลุ่ม เทคโนโลยีก็ต้องมานะครับฉะนั้นมันต้องมีอีกตัวนึงสมมติสมมตินะอา อาจารย์จะเอา กลุ่มร่วมมือมากลุ่มร่วมมือนี้เพราะว่าเราจะจัดกลุ่มกลุ่มร่วมมือเราไม่เอาขั้นมานะสมมตินะเอาแค่หลักการหลักการหมายว่าอ๋อจะต้องแบ่งเด็กออกกี่คนตอนนี้จัดกิจกรรมยังไงนี่คือหลักการ แต่สมมติว่าเราไปค้นแล้วว่าวิธีการคิดขั้นสูงของเราแบบนี้มันต้องใช้แบบ problem based learning สมมตินะ เอา problem based เป็นฐานแสดงว่าเราไปสังเคราะห์ พี บี แอล มาได้ขั้น พอได้ขั้นปั๊บเราก็ใส่หลักการกลุ่มมือลงไปในขั้น เห็นไหมมันจะเป็นกรอบแบบนี้ ฉะนั้นต้องมีทฤษฎีตรงสักหนึ่งทฤษฎีไม่ ไม่ไม่อยากให้พวกเราไปสังเคราะห์ข้ามทฤษฎีเพราะหนึ่งทฤษฎีวิธีสอนนะหนึ่งวิธีสอนนะมันมีมันมีทฤษฎี back up มันอยู่ ถ้าเราหยิบตัวนี้ไปปั๊บเด็กจะต้องได้อะไร ถ้าเกิดเราสังเคราะห์ข้ามบางบางคนมีมีตก มีมีตกอย่างของครู ครูอุบลก่อนหน้าที่จะเจออาจารย์เนี่ยแกเอางานเก่ามาดูเนี่ย แกไปสังเคราะห์มาเลย พี บี แอล Construct โอ้สี่ห้าอันแล้วก็ไปเอามาอันนี้ดีเอามาขั้นหนึ่งอันนี้ดีมาขั้นหนึ่งดีมาขั้นหนึ่ง
มันเยอะ มันเยอะเลย
มันมัน มันมันมันรวมกันไม่ได้เพราะวิธีสอนหนึ่งวิธีสอนมันส่งผลมันมีหลักการทฤษฎีของมันอยู่ มันมีองค์ประกอบมาอยู่
เหมือนเขาประมาณว่าตีไม่แตก
ใช่ไปดึงมาดึงมาดึงมาแล้วมารวมเป็นขั้นตัวเอง ไม่ได้
จำเป็นไหมคะต้องเอาทฤษฎี
อ่า
เอา วิธีสอนสองอัน
ได้ครับได้ววิธีสอนหลักเป็นวิธีสอนหรือเราเอาแนว แนวทฤษฎีแบบเอ่อเช่น cognitive learning เป็นตัวทฤษฎีนะ เช่นเช่นอย่าง การคิดวิเคราะห์เขาเอา คือเขาเอาวิธีสอน ที่สังเคราะห์มาได้วิธีสอนแล้วฉะนั้นเขาก็เอาแนวแนวคิดทฤษฎีของบลูมวิธีของมาใส่แต่หลักการนะ ที่เอานั้นมาใส่ประกอบเขาเชื่อว่าอย่างไรก็ตามเด็กก็ต้องลงมือทำอย่างต่างๆเนี่ยเอามาใส่อยู่ในกรอบได้แต่นั้นเอามาใส่เป็นกิจกรรม แต่ขั้นหลักคือขั้นของตัวนี้ อันนี้แหละ สมมติว่าถ้าเด็กเล็กปฐมวัยอย่างเงี้ยอ๋อจะจะต้องมี บี บี แอล หลักการ บี บี แอล เนี่ยแต่ว่าขั้นอีกแบบนึง ฉะนั้นอาจารย์ว่าอันดับแรกเนี่ยเอาตัวแปรตามเสร็จแล้วหาทฤษฎีตรงมาหนึ่งทฤษฎีแต่ว่าแน่นอนนะอันดับแรกอันดับที่ใช้ก็คือต้องมี Active นะอาจารย์ว่า Active ต้องใส่ต้องมีโซเชียลมีเดียนะ เนี่ย รูปแบบ keyword เราหามาอีกสักสองตัว เข้ามาแล้วหาหนึ่งตัวที่มันตรงกับวัตถุประสงค์เรา นะ ตัวนี้ก็คือหลักการ นะ เวลาที่เราเขียนคู่มือคู่มือของรูปแบบ หลักการรูปแบบคืออะไรก็นี้ไงหลักการรูปแบบพวกนี้ นี่คือรูปแบบหลักการของมัน ที่ backup ของมัน
ไปเขียนคู่มืองง
เนี่ยก็ไม่ได้งงอะไรจริงๆ
งง
เอ่อหลักหลักการก็ถามว่าเอ้า
ไม่รู้จะอะไรไม่รู้จะอะไรขึ้นก่อน
ไอ้ไอ้ที่เราจัดกิจกรรมในนี้เราใช้หลักการอะไรบ้าง
พี่ฟิวเอาอะไรขึ้นก่อน
ใช่ไหมมันก็อยู่กิจกรรม
มันจะมีคู่มือไงแล้วเอ๊ะอะไรวะไม่ได้
คู่มือคู่มือรูปแบบมันก็ต้องมันก็ต้องมีคู่มือคู่มือมันก็จะมีคู่มือของรูปแบบคือหนึ่งมีหลักการทฤษฎีมาจากไหนสอง
ไม่ได้ให้อาจารย์ดูด้วยไง เวลาจะใส่คู่มือ
มีวัตถุประสงค์ยังไงมีกระบวนการยังไงแต่ละขั้นทำยังไงกิจกรรมยังไง
เอาอะไรวะมาใส่
มีโมเดล
มีโมเดลประกอบอีก
มี
สมบูรณ์ที่สุด
อะไรขึ้นก่อนวะ
สมบูรณ์ที่สุดที
แล้วมัน่ไม่มีให้ดูด้วยไง
มันไม่มีอย่างอย่างอุบลเองเนี่ยนะครับอุบลเองถึงจะสองปีก็ตามแต่พอ พอจริงๆแล้วจะ ตั้งใจว่าจะส่งอีกหกเดือนข้างหน้าสุดท้ายมาตัดสินใจส่งสองสามเดือนเพราะว่ากลัวว่าตอนนั้นจะมีการเหมือนว่าจะเปลี่ยนรูปเปลี่ยนการประเมินใหม่ อันนั้นก็รุ่นของนั่นก็คู่มือไม่ชัดแต่คู่มือชัดที่สุดก็คือรุ่นนี้ที่จะพูดถึงที่จะให้ดูตัวอย่าง นะฉะนั้นเมื่อเมื่อเรามีตัวอย่างปั๊บเนี่ยมันก็ไม่ได้ ไม่ยากในการทำคู่มือแต่เรามีเวลาไหมแค่นั้นเองเพราะถ้าเกิดห้าบทไม่เสร็จ โมเดลก็ออกไม่ได้เข้าใจไหม
อืมค่ะ
ขั้นตอนที่ไม่ชัดออกไม่ได้ นี่ต้องต้องทำกลุ่มนี้
อาจารย์คะถามเรื่องการวัดการคิดวิเคราะห์เนี่ย สมมติว่าสอนภาษาอังกฤษเนี่ย
ครับ
เราจะเราจะวัดว่าเด็กคิดวิเคราะห์ได้ไหมเนี่ยเราจำเป็นต้องเอาข้อสอบภาษาอังกฤษไหมคะ
นี่เป็น
มันเป็นข้อสอบในการวัดการคิดวิเคราะห์
เนื้อหาจะไม่ตรงก็ได้สมมติว่าเราบอกว่าเราต้องศึกษาการคิดวิเคราะห์คืออะไร องค์ประกอบมันคืออะไรอ๋อ
นางทำคิดวิเคราะห์
ศึกษาว่าการคิดวิเคราะห์เด็กต้องมีสามองค์ประกอบก็คือหนึ่งสามารถ สามารถสรุปความสัมพันธ์สำคัญหลักการได้องค์ประกอบของมันมีสามองค์ประกอบ ฉะนั้นถ้ามีเนื้อหาให้เด็กปั๊บเด็กสามารถสรุปความสัมพันธ์ตรงนี้ได้สรุปความสัมพันธ์ได้สรุปหลักการได้แสดงว่าเด็กคนนั้นมีการคิดวิเคราะห์เนื้อหาที่สอนไม่จำเป็นเป็นต้องหาที่เราสอนสร้างเนื้อหามาใหม่ได้เลย แต่วัดสามองค์ประกอบนี้ ฉะนั้นเวลาที่เราเขียนดราฟใช่ไหมตารางอะ ข้อสอบสร้างกี่ข้อต้องการกี่ข้อก็ต้องมีสามองค์ประกอบนี้แล้วสร้างกี่ข้อต้องการกี่ข้อ
เรา
อืม
จะมั่นใจได้ไงว่าข้อสอบเราเป็นการวัดการคิดวิเคราะห์เราต้องหาผู้เชี่ยวชาญใช่ไหมคะ
แน่นอน
เขามีให้สำเร็จรูปไหมคะหมายความว่ามีให้เรานำมาใช้ได้เลย
มี
ไม่มีไม่ไม่ไม่เหมือนไม่เหมือนการคิดวิเคราะห์ไม่ไม่เหมือนการคิดความคิดสร้างสรรค์
ไม่มีเหรอ
มัน
ฉะนั้น
มันตอนที่เรียนกับดรชัยยศดรชัยยศบอกว่า
อืม
มันจะมีคนเขียนเสร็จแล้วเขาจะมีว่าผ่านการนี้มาแล้วใช่ค่ะ
เราไปเอาเขามาได้แต่ต้องขออนุญาตเขา
ใช่ต้องขออนุญาตเขา
เช่น เราไปดูแล้ว คนนี้เขาทำรูปแบบนี้แล้วตรงกับ
ตรงกับเรา
สาระเรา
ใช่
ระดับช่วงชั้นเรา
ใช่
แล้วเขามีเครื่องมือวัด
เขาทำมาแล้ว
เราก็ไปขอเข้ามา ก๊อปปี้เข้ามาหมดเลยมาหาคุณภาพใหม่แล้วทดลองใช้ แต่ไม่มีแบบสำเร็จแบบ Creative Creative Thinking
อืม
นี่ไม่ยาก ถ้าเราเข้าใจมันว่าองค์ประกอบมันคืออะไร ถ้าบอกการคิดวิเคราะห์มันมีเราไปดูรีวิวใช่ไหมการคิดวิเคราะห์มันคืออะไรองค์ประกอบเป็นยังไง มันจะชัด แต่เมื่อเราสังเคราะห์ปั๊บมันจะไม่พ้นนี่หรอกครับสัมพันธ์สำคัญหลักการเนี่ยคิดวิเคราะห์
มีคิดอะไรบ้างคะคิดวิเคราะห์คิดสังเคราะห์คิด
วิเคราะห์ คิดวิเคราะห์
ก็ต้องไปดูคิดวิเคราะห์
คิดขั้นสูงไม่ใช่ยากกว่าใหญ่เลย
ไม่เอาขั้นสูงยาก
คิดขั้นสูงที่
คิดคิดขั้นสูงคิดขั้นสูงนี่ higher order thinking เนี่ยเป็นมันเป็นกลุ่มคำใหญ่
ที่พี่เอียด พี่เอียดทำไงคิดขั้นสูง
อ่า
ในคิดขั้นสูงนี่ประกอบด้วยการคิดวิเคราะห์การคิดสังเคราะห์การคิดแบบกระบวนการคิดเป็น
แต่ไม่รู้ว่าอะไร
มันประกอบมัน
ระบบคิด
เออ
ใช
ประกอบกัน
หลายหลาย
่
แต่เราไม่รู้ว่าแก
หลายหลายหลาย
ถูก
ทำอะไรกันแน่รู้แต่
อัน
แต่ทีนี้ถามว่าพอเราไปดูเนี่ยเราจะรู้ว่าระดับช่วงชั้นเราที่มสองการคิดขั้นสูง
คิดขั้นสูงไง
higher thinking เนี่ยเขาคิดได้ขนาดไหน
อ่า
อ๋อต้องมาดูนี่ต้องมาดูนี่
ต้องไปดูตัวหลักสูตรตัวระดับช่วงชั้นอาจารย์ว่าต้องเอาเนื้อหามาดูนะ
วิเคราะห์ก็หาข้อสอบ
เอามาตรฐานออกมาดูนะว่าได้สอนนี้มสองนะเอามาดูทั้งเทอมก็ได้มสองทั้งเทอมเนี่ย
ที่ ตอนนั้นที่เด็ก
อ่าแล้วจะว่าเขาเด็กจะต้องทำอะไรได้บ้าง
คิด ของฟิสิกส์
แล้วถ้าถ้าถ้าเราไปสอนนอกเหนือจากนั้นมันก็ไม่ได้นอกจากเป็นหลักสูตรเสริมหรือเป็นเนื้อหาเสริม
ที่วิเคราะห์ของฟิสิกส์
อาจารย์ว่าจำเป็นต้องไปดูเนื้อหาด้วย
ไม่เอา
พอเข้าใจไหมเป็นแบบนั้น
เออเอาแค่คิดวิเคราะห์เฉยๆไม่ใช่
เอาไป
วิเคราะห์ก็มีแค่นั้นมีเยอะตัวอย่างเยอะ
เอาของภาษาไทยมาก็ได้ที่เขาทำแล้วให้วิเคราะห์
เยอะนะวิเคราะห์เยอะแต่นี่
เขานิยมทำอะไรกันล่ะคะอาจารย์
อะไรนะ
เขานิยมวัดตัวไหนกัน
แต่ใน สาระคณิตนะคะเขานิยม
คณิตก็ไม่พ้นโจทย์คณิตศาสตร์ปัญแก้ปัญหา
แก้ปัญหา
ทักษะการแก้ปัญหาพวกนี้ออกมาส่วนใหญ่นะ
ทักษะการแก้
อ๋อ
แก้ปัญหาเชิง
ปัญหา
แล้วแก้เป็นทักษะการแก้ปัญหา
สร้างสรรค์ยังไงคะอาจารย์
ก็เด็กต้องแก้ปัญหาได้แล้วเด็กสามารถต่อยอดได้
แล้ว อ่า
นะ
สร้างสรรค์
ก็ออกเป็นแบบนั้นท่านั้นเราก็ต้องดูอาอาจารย์ว่าอย่าไปต้องคิดเยอะเอาเนื้อหาของมอเรามาดู
อ่า
เอามาก่อนว่าจะสอน เอ่อปีหกสองเทอมสองใช่ไหมไปเปิดดูทั้งเทอม ทั้งเทอมเอาถ้าเราจะสอนเราจะสอนช่วงไหนเนื้อหานี้เอาเนื้อหามาดูแล้วมาตรฐานเขาว่ายังไง
อืม
คนละขั้น
แล้วหยิบตัว มันจะไปของมันเอง
เรียนกับเรียนเข้ามา
พอเข้าใจตรงนี้อยู่เนาะครับ
จะดูแผน แผนเขาจะมีอะไร
ฉะนั้นนะอันดับแรกอาจารย์ว่า
เป็นขั้นตามที่ได้จากท่านแก้
เล่มเล็กชื่อเรื่องแล้วก็ไปสรุป
รูปแบบคัดมา
นะครับ แล้วก็
รูปแบบหกเดือนซักซ้อม
ทำซ้ำ
เราถ้าเราตัดสินใจเนาะตัดสินใจก็ทำกลุ่มกลุ่มไลน์กลุ่มเรา
มันเป็นขั้นแต่ตรงนี้ต้องเขียนตามขั้น แล้วก็ใบงานก็ต้องตามขั้น
ไลน์กลุ่มเราแล้วก็เริ่มที่จะอันนี้แล้วก็วางแผนที่จะ
ทำอะไรขึ้นก่อนเตรียมเตรียมความพร้อม
เริ่มต้อง พบปะ แล้วก็อาจารย์ก็ได้ส่งตัวอย่าง
มีเตรียมความพร้อมแต่ละ
บท บทที่หนึ่งให้ดูก่อนปุ๊บเรารีบทำบทที่หนึ่งให้เสร็จ
เตรียมความพร้อม เตรียมความพร้อม
จ้ะ
นะแล้วก็ไล่ไปตามนั้น
เขียน เตรียมความพร้อมเตรียมความ
นะ
ต้องไป
ไม่งั้นเราก็กระจายอันนี้ได้ได้ความคิดได้มองเห็นภาพ
ต้องไปที่อาจารย์ ต้องไป
นะไปตัดสินใจให้ไปตัดสินใจนะ
หาเรื่อง
หา
เพราะว่าเวลา
ก่อนว่าเราจะแก้ตัวแปรไหน
เวลาทำงานแล้วอย่างที่พูดถึงเนี่ย
คิดแก้ปัญหาตรงนี้เสร็จ
อาจารย์ไม่เหมือนคนอื่นนะเราจะคุยกับอย่างนี้
ก็ดูว่าเขา
เรื่อง
ถ้าช่วยเราก็ต้องช่วยกัน
ใช้อะไรมาแก้
อยู่ที่เราด้วยนะหมายความว่าเราด้วย
อืม
ฉะนั้นเราไม่ได้มี
อย่าคิดยากด้วยอย่าเอาคิดยาก
จำกัดว่าจะมาเจอกันกี่
<laughs> อย่าคิดยาก
เจอกันกี่ครั้งกี่ครั้งกี่ครั้งไม่มี
แก้ปัญหาทักษะการคิดยากได้
นะครับ
ไม่ต้องเอาขั้นสูง
คิดยากไปไหมคะ
นะ
นาทีเอาขั้นแค่คิดวิเคราะห์แก้ปัญหา
คิดตีนอนตีสองทุกวันนะคิดยากเลย
อะไรอย่างนี้ก็ได้
ไปดูเนื้อหาจะไปดูเนื้อหาเราไปดูตัวมาตรฐานตัวชี้วัด
เออ
ก็
ช่วงกี่เดือนห้าเดือนน่ะตีสองแทบทุกวัน
แม่สอน ถ้าตอนมหนึ่งก็อย่าไปคิดหลายเด้อ
พอทำแล้ว พอส่งเพราะว่ามันอ่อนล้าหมดเลยนะมันไม่เอาอะไรแล้วชีวิต
เอาอย่างอย่างของหนูนี่ มันมีแค่สองห้องหนูเอามาได้ไหม
ปิดกล่องไม่ดูเลยอะ
ได้ใช่ไหม
อาจารย์อ่านงานจนตาอักเสบอ่ะ
ไปดูงานวิจัยอื่นๆนะดูว่าเขาทำเรื่องอะไร
ใช่ ต้องไปดูงาน